โครงการก่อสร้างสถานีสูบน้ำด้วยไฟฟ้าพร้อมระบบส่งน้ำบ้านบะฮี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าทรงรับโครงการก่อสร้างสถานีสูบน้ำด้วยไฟฟ้าพร้อมระบบส่งน้ำไว้เป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ตามที่นายบุญจันทร์ดำริผู้ใหญ่บ้านบ้านบะฮีหมู่ที่หกตำบลบ้านเบิด อำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ขอพระราชทานโครงการก่อสร้างของส่งน้ำด้วยระบบไฟฟ้าบริเวณบ้านบะฮีเพื่อช่วยเหลือราษฎรซึ่งขาดแคลนน้ำสำหรับทำการเกษตรตามหนังสือสำนักราชเลขาธิการลงวันที่ สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบ ผลการดำเนินงานปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ขุดลอกคลองส่งน้ำยาว สองพันสี่สิบ เมตร กว้าง เจ็ด เมตร ลึก หนึ่งจุดศูนย์ห้า เมตร พร้อมบดอัดแน่นและลาดคอนกรีตพร้อมอาคารประกอบและท่อส่งน้ำเข้ามาจำนวน สิบสอง แห่งและติดตั้งเครื่องสูบน้ำ สอง เครื่องพร้อมขยายเขตติดตั้งหม้อแปลงไฟฟ้าสถานีสูบน้ำ ประโยชน์ของโครงการสามารถส่งน้ำสนับสนุนพื้นที่ทำการเกษตร สามพัน ไร่ให้แก่ราษฎร สาม ตำบล ห้า หมู่บ้าน ได้แก่บ้านบาฮีหมู่ที่ หก บ้านหมากเท่าหมู่ที่ แปด บ้านกกเข่งหมู่ที่ สาม ตำบลเมิด บ้านยางเตี้ยหมู่ที่ หก ตำบลยางสว่างและบ้านหนองแคนหมู่ที่ เจ็ด ตำบลธาตุอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ สามร้อยเจ็ดสิบสอง ครัวเรือน หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบ คน มีน้ำใช้สำหรับทำการเกษตรและอุปโภคบริโภคอย่างเพียงพอตลอดปี และเป็นแหล่งน้ำเสริมสำหรับปลูกพืชไร่และพืชผักสวนครัว ส่งเสริมให้ราษฎรในพื้นที่สามารถทำการเกษตรได้อย่างต่อเนื่อง ขอบคุณครับ